หนูรัตน์เปิดหน้าใหม่หลังตัดกราม หวานละมุนมาก สวยขึ้นแบบพลิกชีวิต ลบภาพจำในอดีตไปจนหมดเกลี้ยงเลยแหละค่ะ เพราะว่างานนี้หนูรัตน์หรือว่าน้องเฮเลน ฟื้นคืนชีพด้วยลุคใหม่ที่มาพร้อมกับความสวยระดับ สิบ ต้องให้ร้อย หลังตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมใบหน้าแบบยกเครื่องไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโดยล่าสุดค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ซุปตาร์นักแสดงและนางเอกลิเกคนดัง ขวัญใจชาวเน็ต ได้ถือโอกาสดีใช้พื้นที่บนช่องทาง เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า สุภัคชญาชาวคูเวียง เฮเลน ได้โพสต์ภาพการอัปเดตผลลัพธ์จากการศัลยกรรม ให้แฟนๆ ได้เข้ามาส่องกันแบบเน้นๆ หลังผ่านการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์พยาบาลมานานนับเดือน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ตัดขากรรไกรครบสองเดือนแล้วค่ะ สวยจบครบที่เหลือรักซึ่งแน่นอนว่างานนี้ไม่เพียงแต่ความสวยความหวานความละมุนของหนูรัตน์ในเวอร์ชั่นหน้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับบรรดาแฟนคลับ จนต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์อวยยศดาราสาวให้กับเจ้าตัวกันอย่างล้นหลามกันแล้วนั้น แต่ยอดไลค์ยอดแชร์ของภาพถ่ายหลังศัลยกรรมครั้งนี้ ยังกลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ อีกทั้งยังมียอดแชร์มากกว่า สี่ร้อย ครั้งเลยด้วย